นี่แหละค่ะ ความน่ารักของเขาจะอยู่ตรงเนี้ย จะแย่งกันกิน เดี๋ยวถ้าเขาอิ่มแล้วเดี๋ยวเขาก็
เดี๋ยวคอยดูตอนอิ่มนะครับ
นอน
เงียบสงบ
แยกย้ายกันนอน
เลี้ยงนกง่ายๆสไตล์บ้าน SF ครับ
เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจ on the way ใช่ไหมครับ เราจะต้องพา นี่เลย เด็กๆออกนอกสถานที่
โอ้ย เดี๋ยว
ดูสิ
จับไว้
เราไม่อยู่บ้านกันเราต้องเอาเขาไปป้อน นอกบ้าน
อันนี้เลยเราพาลูกป้อน on the way วันนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะมาป้อนลูกป้อนกันนะคะ อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ตริงอาหารลูกป้อน
ป้อน
นี่เลยเราพกมาอันดับแรก อันดับสองก็คืออุปกรณ์การชง ก็เป็นแก้วนะคะ แก้วที่ใช้ชงมีสลิงเราพกมาสองแบบสลิงของลูกสลิงกินยาของลูกกับสลิงแก้วที่เป็นหัวบีบๆอย่างนี้ ต่อไปก็เป็นตะกร้าขนมจีนเรานี่แหละ กับผ้าขนหนูเอาไว้มาเอาเขาขึ้นมาจากกล่อง แล้วก็ป้อนในนี้มันจะสะดวกกว่า แล้วก็ต่อไปก็คือมีอาหารแล้วก็ต้องมีน้ำร้อนเราก็ต้องพก น้ำร้อนใส่กระติกแบบนี้
เก็บความร้อน
กระติกเก็บความร้อนเพื่อมันน้ำใจอุ่นๆร้อนๆอยู่ตลอด
น้ำจะได้
และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือทิชชู่นั่นเอง มันต้องมีการเลอะเทอะแน่นอนแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการป้อน ลูกป้อน on the way วันนี้เราพาลูกเราไปเรียนพิเศษ ที่เซ็นทรัลค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะเวลาป้อน ถึงเซ็นทรัลแล้วบาย เดี๋ยวเราจะไปจอด ข้างในร่มกัน ลูกเราเรียนเช้า ที่จอดเหลือเฟือค่ะไปในร่ม เด็กๆจะได้ไม่ร้อน
ห้ามจอดตากแดดนะ ถ้าใครเอาออกมาข้างนอก
ตากแดดก็แย่สิคะ
ตากแดดไม่ได้เลย
เฉพาะเรียนพิเศษค่ะเปิดให้หน่อยค่ะ
ได้เวลาแล้วเริ่มร้องกันแล้ว
10:30แล้วค่ะ
ได้เวลาป้อนอาหารแล้ว
ได้เวลามื้อที่2ของวัน เราจะป้อน
นี่เรามาป้อน
ห่างกัน 4ชั่วโมง
กันในรถเลย
แล้วนี่คืออาหารนะคะ ที่เราผสมแล้ว ใส่สลิงเตรียมตัว ไป
มาเอาขึ้นมา
มาเด็กๆอันไหนตัวไหนตัวไหนมาไม่ต้องแย่งกันโอ้ยจิกมือแม่ ใจเย็นๆกันสิเข้าคิวสิลูก ป้อนไม่ถูกเลยเอา ป้อนไม่ถูก เอาตัวนี้ตัวนี้ ใจเย็นครับ อ่ะใจเย็นอ่ะใจเย็นอ่ะตัวเล็กตัวเล็กอ่ะตัวเล็กก่อนมายมก่อน
วุ่นวายกันจังเลย
ดูดิ
ได้เวลา
นี่แหละค่ะ ความน่ารักของเขาจะอยู่ตรงเนี้ย จะแย่งกันกินเดี๋ยวถ้าเขาอิ่มแล้วเดี๋ยวเขาก็
เดี๋ยวคอยดูตอนอิ่มนะครับ
นอน
เงียบสงบ
แยกย้ายกันนอน โอ้โห สุดยอดกลัวโดนแย่งเหรอลูก มะนาวมะนาวมา มะนาวพอน้องไม่กินหนูก็ไม่กิน แม่งงกับหนูจริงๆเลย พอน้องกินหนูก็แย่งน้อง ตัวเดียวๆอ่ะไม่ค่อยกินหรอก แต่พอเหมือนต้องแย่งกันอ่ะ
เริ่มจะสงบกันแล้วนะครับ
ไม่เริ่มอะค่ะหลับไปแล้ว
หลับไปแล้ว
พอกินอิ่มก็จะหลับทันที
หัวมุดกันหมดแล้ว
นกนี่คือพอเขาอิ่มเขาก็จะไม่เอาเลย
อิ่ม
ไปจ่อปากเขาเขาก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นเราก็เหลือเท่านี้ค่ะ เราเสียดาย มันแพงกินซะเราต้องมาหาตัวจี๊ดของเรานี่ค่ะดูนะคะ ช่วยกินให้หมดหน่อยนะจ๊ะมะนาวจ๋า มาจ้าหมูกระทะอันนี้หมูกระทะแน่นอนอ่ะเนี่ยตัวนี้แน่นอนค่ะตัวความหวังเรา ไม่เคยผิดหวัง เหลือแค่ไหนก็ขอให้ได้กิน ปึ๊บ หมดแล้ว นอนได้ครับอ่ะ นอนกันได้แล้ว เก่งมากครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนบ่าย 2:30นะ รอแม่ที่รถนะ โอเค
โอเค
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านเราด้วยนะคะ ขอบคุณครับ